ทุกคนนี่คือโรงแรมอะไรรู้ไหมเบญจธาราบูติกเพลสทุกคนเราชอบมากเลย มีความเป็นธรรมชาติกึ่งๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอ่อเอ่อเส้นบิ๊กซีเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นบิ๊กซีทุกคน แล้วก็โรงแรมน่ารักมีความเป็นสะดวกส่วนตัวคำว่าส่วนตัวนี่สำคัญมากเลยนะทุกคน อุ้ยมีต้นมะม่วงด้วยทุกคนลูกดกมากเลย เอส ซี จี เดินเข้ามาในซอยหน่อย ทุกคนไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะฮะ แต่ใครมีรถยิ่งสะดวกตอนเช้าก็จะมีอาหารเช้าให้ด้วย ทุกคนจะอุ้ยมีฝูงแกะ ทุกคนโรแมนติก how romantic it is ทุกคน เนี่ยฮะเลิศมากมีระบงระเบียงนะฮะ ใครชอบแนวระเบียง แล้วก็มาดูในห้อง เย็นฉ่ำสบาย ตู้เย็นทีวี ตู้ตู้เย็นแบบใหญ่อลังการไม่ใช่มินิฮะ แต่อันนี้คือไม่ได้จัดฉากนะฮะ สวยมากค่ะ ภาพตรงนี้สวยโรแมนติกมาก แต่ไม่รู้ห้องอื่นเป็นยังไงห้องเราโอเคเลิศห้องอื่นก็คงจะเปลี่ยนรูปไปไม่ซ้ำกันเนาะ ห้องนอนเย็นสบายเตียงนุ่มมาก มีความเป็นส่วนตัวสูงมาก ทุกคนอยากให้มา เพราะว่าเวลาเรามาลพบุรีอ่ะเราจะไม่ค่อยจะรู้ใช่ไหมโรงแรมไหนอยู่ตรงไหน แต่ตรงเนี้ยจะเป็นไม่ไกลจากอนุสาวรีย์วงเวียนสมเด็จพระนารายณ์สมเด็จพระนารายณ์ก็คือเป็นหนึ่งในแปดนะฮะของกษัตริย์ที่มีคำว่า The Great มหาราชนะฮะทุกคนเนี่ยธนาคาร เห็นไหมออกไปเนี่ยฮะถนนคือไม่มีเสียงดังรบกวนฮะทุกคน นะฮะก็เดินออกไปหาของกินที่บิ๊กซีเลยไปก็เป็นโรบินสันนู่นนี่นั่นไปฮะทุกคนฉะนั้นนี่เบญจธาราชื่อชอบชื่อนะเบญจธาราเบญจแปลว่าห้าธาราก็อาจจะเป็นแม่นงแม่น้ำห้าสายหรอ ลพบุรีมีแม่น้ำห้าสายเหรอทุกคนให้ความรู้หน่อยสิเม้นมาทุกคนนี่ฮะ น่ารักมากเลยอยากสงบเสงี่ยมเจียมตัวฝูงแกะทุกคน เลิศมากคือไม่ซุกไม่ซนคือแบบรู้ว่าเรากำลังถ่ายภาพอยู่ก็เลยนิ่งเฉยฮะไม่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 ดุกดิกนะฮะเลิศมากนี่ เอส ซี จี Home ทุกคนแต่เราเดินมานะนั่งรถไฟเดินมาจากเอ่อสถานีรถไฟลพบุรีเดินมามันจะขึ้นว่ากี่กิโลก็ช่างหัวมันเดินมาเรื่อยๆเพราะเราต้องการจะเก็บบรรยากาศว่าเส้นทางระหว่างจะมาถึงเบญจธารารีสอร์ทเนี่ยได้เจออุปสรรคเจออะไร ที่มันงดงามเจอคาเฟ่เล็กๆริมถนนกาแฟเราก็เข้าไปทักทายหาไปถ่ายไปนู่นไปนี่ไปชิมไปชิลฮะทุกคนแล้วก็แล้วแล้วก็มาถึงที่เบญจธารารีสอร์ทซึ่งเป็น ถนนเขาเรียกว่าถนนสายอะไรนะ อ๋อสมเด็จพระนารายณ์ฮะทุกคนประมาณนี้ฮะคือวงเวียนพระนารายณ์ก่อนถึงวงเวียนพระนารายณ์ก็จะเป็นวงเวียนสระแก้วก่อนซึ่งเป็นวงเวียนที่ใหญ่ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะเดินมามีรถสองแถวก็ไม่เรียกบริการนะเพราะว่าอะไรอยากจะเดินถ่ายทำบรรยากาศ ให้ทุกคนได้เห็นว่าจากเมืองที่ในเมืองศาลพระกาฬมีลิงเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเรามีเวลาเราจะไปถ่ายภาพลิงน่ารักนะจริงๆมันมีความน่ารักอยู่แต่ถามว่ามันก็ซุกซนไงจริงๆถ้าเกิดเราอยู่ร่วมกันได้ระหว่างสัตว์ลิงกับคนนะในเมืองมันก็โอเคนะเป็นเอกลักษณ์ถูกไหมฮะแต่คนเนี่ยมักจะย้ายมาทางนี้ฮะมาอยู่สร้างโรงแรมที่บิ๊กซีโลตัสแมคโคร หรือจะไปเอ่อแยกชลประทานอะไรของเขาอ่ะก็จะมีความเป็นเลี่ยงเมืองนะฮะเพื่อจะหลบหนีฝูงลิงทุกคนฝูงวานอนซึ่งเราจะไปทำร้ายไปไล่ที่เขาไม่ได้ฮะเพราะว่าเราก็สงสารเขาเขาก็มาพึ่งเราแต่ตรงนั้นเขาจะห้ามเลี้ยงนะให้อาหารเนี่ยก็ถือว่ามันจะไม่ใช่หน้าที่ของเราที่ต้องไปเลี้ยงแบบเมตตาทำมาเป็นเมตตาแค่ช่วงเวลานั้นแต่พอกลับไปแล้วมันก็หากินของมันอยู่ดีถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีงานเทศกาลลงลิงเลี้ยงอาหารโต๊ะจีนลิงก็มาพักที่ในลพบุรีได้นะฮะ <coughs> ตรงเส้นเนี่ยฮะเรียกว่าไม่ไกลจากวงเวียนพระนารายณ์เดินมาประมาณกิโลกว่าๆนุกนิกนุกนิกเดินมาทุกคนก็จะเจอที่พักเบญจธารานี่ฮะ ร้านอาหารโรงอาหารเขาเรียกว่าเป็นในส่วนของอาหารเช้าทุกคน นะฮะคลิปนี้อย่างที่บอกว่าใครมา เที่ยวที่ลพบุรีเนี่ยเขาจะนึกถึงป่าสักชลสิทธิ์สวยมากใช่ไหมฮะมีฝูงแพะนิวซีแลนด์เมืองไทยจะอยู่ที่นั่นแต่ถ้าในในเมืองมาพักที่นี้ก่อนก็ไปป่าสักชลสิทธิ์ก็ได้ไปทุ่งทานตะวันในหน้าหนาวแต่ถ้าเกิดมาช่วงเดือนธันวาใช่ไหมจะมีงานสมเด็จพระนารายณ์แผ่นดินทองอะฮะแล้วก็ช่วงกรกฎาคมเพิ่งผ่านไปไม่กี่วันก็จะเป็นงานกระท้อนกระท้อนหวานของเมืองแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์เมืองดินสอพองนะฮะเมืองศาลพระการเมืองแคว้นเอ่อเอ่ออะไรนะเขาเรียก เอ่อวังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมืองทุกคนนั่นหาบิ๊กซีป้ายเดินไปนิดเดียวเอง เดินออกกำลังกายค่ะทุกคนอย่าไม่ไกลหรอกค่ะกิโลสองกิโลเดินชมเมืองนะครับทุกคน นี่ค่ะมีดอกลั่นทมลีลาวดีด้วยนะฮะ ก็จะมีรถลูกค้าบางคนก็ออกไปทำงานแล้วในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะทุกคนจ๋า นะฮะบริการดีมากนะฮะที่นี่จะบอกไว้เลยฉันจะบอกต่อค่ะเดี๋ยวหลังจากอาทิตย์นี้เราก็จะไปเงาะโรงเรียนกำลังกำลังรอจังหวะว่าจะลางานจะเอาหลักสูตรไปทำได้ไหมช่วงนั้นแล้วก็จะไปถ่ายภาพงานเงาะโรงเรียนเพราะเรามีความรู้สึกว่าจะไปถ่ายทำต้นเงาะโรงเรียนที่สุราษฎร์ให้ได้เป็นต้นแรกต้นเดียวของไทยที่เขาขยายไปทั่วประเทศไทยว่าเงาะโรงเรียนอร่อยที่สุดแต่ต้นแรกเลยที่มาจากปีนังนะฮะที่ขึ้นที่บ้านนาสารจะอยู่ที่นั่นจะไปถ่ายต้นเงาะต้นเดียวที่แพร่พันธุ์ไปขายขายขายไปปลูกกันทั่วไทยแต่รสชาติอาจจะเปลี่ยนไปแต่เงาะโรงเรียนของสุราษฎร์ดินมันดีรสชาติจะหวานล่อนหวานกรอบนะฮะจะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนฮะซึ่งชาวปีนังนะฮะไปบ้วนเม็ดทิ้งเอาไว้ก็เลยขึ้นเป็นต้นแม่อยู่ที่นั่นเหมือนกับยางพาราฮะนะฮะที่เจ้าพระยารัชนุประดิษฐ์ไปปลูกทิ้งเอาไว้ที่ต้นเดียวต้นแรกต้นใหญ่นะฮะก็อยู่ที่ตรังที่สุราษฎร์ก็จะมีนะฮะบ้านนาสารเดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากนั้นก็จะขึ้นเชียงใหม่ขึ้นเหนือไปแล้วก็เราค่อยมาวางแผนกันอีกทีหนึ่งนะฮะอย่างมาที่ลพบุรีแน่นอนเราเราก็จะไปกินอาหารอร่อยอร่อยวันนี้เดี๋ยวจะไปย่างเนยดีไหม จะไปย่างเนยกันดีกว่าทุกคนนะฮะเคยไปกินย่างเนยที่ลำปางเลิศที่ทุ่งสงก็เลิศฮะวันนี้เราไปกินย่างเนยที่ลพบุรีกันเดินจากที่นี่ไปประมาณกิโลกว่าๆนะฮะเดินชมเมืองไปฝนจะตกไหมอะทุกคน เรามาลุ้นกันนะครับอุ้ยต้องหกนาทีท่านอย่าลงโพสต์คลิปสั้นๆนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวมันยาวไปจะต้องลบ memory เพราะถ่ายเก็บเอาไว้โพสต์อยู่ตลอดเวลามันก็เลยอาจจะต้องอาศัยการลบไปเรื่อยๆนะฮะงั้นฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะฮะตอนนี้เรากำลังอยู่ที่แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับทุกคนนี่คือโรงแรม เบญจธาราบูติกเพลสนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ